ตัดหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าเนเปียเลี้ยงงัว งัวขุน งัวขุน สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคอกงัวขุนนะครับ งัวขุนของเสี่ยอึ่ง เสี่ยอึ่งแห่งบ้านนาดง บดหญ้าเนเปียให้งัว งัวกี่ตัวเนี่ย รอถามเจ้าของดูก่อน งัวขุนติ จักตัวเนี่ย
โลนึง
12 ตัว เอ้า อย่าสนกัน
เอ้า
ให้อาหารงัวครับ ตัวนี้เป็นยังไงล่ะ ยุงกัดหลายติ โรคอะไรติ <laughs> เป็นตัวเดียวติ
เป็นมาจากนครวะ มันเซาแล้วนะ
โรคอีหยังวะ ลัมปีสกิน งัวขุนครับ มีทั้งอาหารแห้ง อาหารแห้งแหละ ขายจากเยอะแล้วเตี่ย
บ่ อาหารแห้งได้อย่างนั้น 7-6 เดือน ฮะ 7 เดือนละ นั่น ปีปลายคนน่ะ 30,000 กว่าที่ขาย
บ่
ขายกันได้ที่เจ้า
ซื้อมาตัวจาก
เราต้องเลี้ยงเลย
ตัวจากบ้านเนี่ย ซื้อมา
ที่ได้ 21 ปลาย นี่มันอยู่ประมาณรุ่นนี้ รุ่นนี้ว่าซื้อมาหั่น 19 20 มั้ง มันก็บ่ลงมาเท่าไหร่ หน้านี้มันลงเพราะว่าอีสานมันกินเกี้ยงบ่ล่ะ
ซื้อมาตัวละ
เนี่ย จาก 2 ไร่เนี่ย
เฉลี่ยอยู่ประมาณ 20,000 21,000 ครับ ขุนปีหนึ่งขาย 30,000 ปลายๆ ปีกว่าๆ โอ้ตัวเป็นโรคนี่ <coughs> หูงามอย่างนั้นนะเนาะ ทรงงามใช่ปะ
ใส่แสงอาทิตย์วะ
ยัง
ใส่แสงอาทิตย์ ว่าแสงอาทิตย์นะ
เลย
เนาะป้ากล้วยเนาะ
อ๋อ โซลาร์เซลล์ครับฟาร์มวัวเสี่ยอึ่งแห่งบ้านนาดงครับ ตอนนี้ยังไม่ขายครับยังขุนอยู่ครับ ผู้ใดบอกขุนอย่างงัวขุนนี่ มันงัวพญาเดี๋ยวมันงัวเจ้าเนาะ งัวขุน12ตัว ให้อาหารเช้าแลงดิ
เอาครับ
เอาเฟียงยังบอกให้กินล่ะ
เอาไปคืน ไหนยาว บ่มี
ช่วยได้บ่มีอย่างก็แห้งก็ กินแก้หิวซื่อๆเนาะ งัวขุนหรือโคขุนครับ
รับประกันดิ นี่เขาก็ มันซ้ายออกไหลนะทำเมื่อที่เสียเพื่อซ้ายออกไหลอ่อน
บ่
รายละเอียดเหรอ
ยุคเขมร3 ปีบ่เห็นเสียกันละ ครับฟาร์มนี้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ ไฟฟ้ามาไม่ถึง นี่ป่า
พันน้ำ
ฮะ
พันน้ำ
โซลาร์เซลล์นะ ไฟเด้
ไฟเปล่า มันได้เพิ่มแผงอีก เอาจะน้ำกัน พอ
ไฟฟ้ามาเลยสินะ
บ่ เนี่ยโซลาร์เซลล์น้อยอ่ะ
โอ้ โซลาร์เซลล์ ดูดน้ำ 93,000ย่างไปได้ปะเนี่ย เนี่ย ฮะ ย่างไปได้
ป้าย่างเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้
งานนี้เปีย หญ้าครับหญ้าเลี้ยงปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
มีหัวจะปลูกเก้มีเครื่องเลยน่ะ
งัว
อันนี้ไหลไฟมันไหลหัวถือว่าเงาเนี่ย นี่มันเนี่ย
โซลาร์เซลล์นะครับฟาร์มเกษตร ฟาร์มงัวเสี่ยอึ่ง นี่ครับน้ำ โอ้ สายขี้เป็ด ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ตั้งซัมเมอร์ครับ ดูดน้ำมาเลี้ยงแปลงหญ้า อะไรเปียเลี้ยงวัว ฟาร์มงัว 93,000 ทั้งเจาะบาดาลด้วยครับเนี่ย โอ้ ระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำบาดาล กี่แผง หนึ่ง สอง สาม ฮะ แปดแผง เสมอตัวหนึ่ง 70,000 73,000 70,000 แบบนี้บ่ต้องเก็บแบตเตอรี่เนาะ รูดแบบมือตี รูดแบบมือเด้อ มันคืนบ่ปิดเลย มันคืนปิดบ่ โอ้
ดับอัตโนมัติ
รูดแต่มือเว้น
ไม่เป็นอย่างหรอบ่
โอ้ย อย่างไร รายละเอียดครับว่า บ่
ได้ดีๆ อะ
หญ้าหวานอิสราเอลครับ เอา มีทั้งหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็
เนเปียนรก
เนเปีย เนี่ยก็
นรกจักรพรรดิ
เนเปียนรกจักรพรรดิ
สายพันธุ์นรกจักรพรรดิ
เรื่องงัว นี่ก็ละ อีกอย่างหนึ่งแพงกุละ
แพงกุล่ามันบ่ได้หลาย
บ่ได้หลายน้อยหลายเนาะ
มาตะล่างเดี๋ยว
ฮะ
อัดนิ้วสองมาตะล่างวะ มันต้องฮิตเขาว่านะ
บ่
มันต้องเฮง เขาเคยอัดนิ้วครึ่งขึ้นมา มันบ่เฮง ปั๊มนิ้วครึ่งนะ
นี่ครับ ตัวนี้มันชอบชน ฟาร์มงัวครับ ฟาร์มงัว งัวขุน งัวขุน ดูหน้ามันสักหน่อย อุ้ย ล้ม ล้ม ฟาร์มงัวขุนครับ ตัดหญ้าให้กินยัง 12 ตัว ลองเลี้ยงครั้งแรกครับ ชม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้ที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงเรื่อยๆครับ หลายๆอย่าง ทั้งงานช่าง ทั้งราคาวัวควาย ตลาดวัวควาย ทั้งเกษตร ทั้งข้าวโพดครับ ทำหลายอย่าง จะได้ไม่เบื่อครับ ดูหลายๆอย่าง อุ้ย ตัวเหลือบ ภาษาไทยเรียกเหลือบนะครับ ขอบคุณครับ